ไปเจาะเลือดมาแล้วพี่น้อง <coughs> เจาะตรงแขน เอ้ยตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็บ่ได้ เจาะไปสามเข็มมื้อนี้สามเข็มสี่หลอด เจาะตรงนี้ ตรงนี้ก็บ่มีเลือด มาเจาะข้างนี้ ข้างนี้บ่มีเลือด สรุปสุดท้ายได้เจาะตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ตรงมือนี่ นี่ข้างบนมือเนาะจ้ะ ตรงนี้เนาะจ้ะ เอ่อ เอ่อ รอบตะกี้ที่มาเจาะเลือด เอ่อ มาเจาะเลือดเนาะจ้ะอยู่แล็บอิหยังซี้น่ะ ก็เจาะธรรมดา แล้วก็ ก็ได้ผลอิหยังเกาะ เอ่อ บ่มีเบาหวานบ่มีหัวโรคหัวใจบ่มี เอ่อ อิหยังซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ โรคอิหยังแนวอื่น เอ่อ อิหยังซี้ ที่ขาดอย่างเดียวก็คือ อั่น ขาดธาตุเหล็กเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนั้นแม่ต่ายก็กินยาอยู่อันนั้น แล้วมื้อนี้พอเจาะไปแล้วพอแม่ต่ายกำลังจะออกจากห้องเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยถามว่า เอ่อ คอมพิวเตอร์มันจะขึ้นมาเลยเนาะจ้ะ เขาจะเขียนในคอมเขาจะเขียนรหัสอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะ มันจะขึ้นมาเลย เขาจะได้คำถามจาก เอ่อ พนักงานที่เจาะเลือด อั่น แม่ต่ายแม่นบ่ล่ะ เอ่อ เพิ่นได้คำถามออกมาจาก อั่น คอมพิวเตอร์แม่ต่ายกำลังออกไป เพิ่นก็เลยว่าอ๋อ ursäkta vänta จั่งซี้แม่นบ่ล่ะว่าเอ่อขออภัยค่ะ เอ่อคอยสักครู่นะคะ ขอถามหน่อยจั่งซี้ เขาเลยบอกว่าในคอมพิวเตอร์ที่ เพราะว่ายามเขาเจาะเลือดมันจะมีที่สแกนที่หลอดแม่นบ่ล่ะ แล้วในคอมมันจะขึ้นมาเลย เขาก็เลยถามว่า เขาก็เลยบอกว่า เอ่อ เอ่อ ขอโทษเด้อจ้ะ ฝรั่งเพิ่นเหลียวเบิ่งแม่ต่าย เพิ่นเหลียวเบิ่งเนาะ หนูก็บ่ได้สนใจดอก เพิ่นก็คิดว่าหนูถ่ายรูปเพิ่นติ หนูบ่ได้ถ่าย หนูถ่ายมาโตหนู เอ่อ เอ่อ ในคอมพิวเตอร์ก็เลยถามว่า เอ่อ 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 คนคนนี้ อั่นว่าคุณ คุณต้องการอยากให้ธนาคาร คือธนาคารเก็บเลือดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ อยากให้ธนาคารเก็บ เอ่อ เลือดเป็นไว้ เอ่อ เป็นการ เอ่อ เขาเรียกหยังศึกษาวิจัยบ่จั่งซี้น่ะ เอ่อ แม่ต่ายก็เลยบอกว่าโอเค ไม่เป็นไร อั่น เอาเก็บไว้ที่ในธนาคาร อั่น เอ่อ เพื่อจะมาการวิจัยนักศึกษาเองจะมาการวิจัยหรือว่าการ เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าหยังล่ะ ฝ่ายแผนก เอ่อ หมอด็อกเตอร์อิหยังจั่งซี้แม่นบ่ เขาจะมาทำเป็น forskare จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แม่ต่ายก็บอกว่าได้จ้ะจั่งซี้น่ะ เพราะว่าถ้าเราจะตอบ เอ่อ yes or no ja หรือ nej จั่งซี้น่ะ เราก็ต้อง เอ่อ กดในคอมจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ เราก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้ แต่เขาต้องขอทำคำถามเราก่อนว่าเราอยาก เอ่อ มี เอ่อ ส่วนร่วมนำเขาบ่จั่งซี้น่ะ แต่ก็แม่ต่ายก็บ่รู้ว่าเขาจะถามทุกคนบ่ แต่สำหรับมื้อนี้ที่แม่ต่ายไปตรวจอันนี้ก็บ่รู้ว่า เอ่ จะเจอสาเหตุอิหยังอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะแต่แม่ต่ายก็ตอบไปว่าได้เอาไปฝากไว้ที่ธนาคารมันจะเป็นธนาคารเก็บเลือดแม่นบ่ล่ะจ้ะธนาคารเก็บเลือดแล้วก็ แล้วเขาจะเอามาเพื่อวิจัยอิหยังซี้ศึกษาหรือว่าจั่งใดด็อกเตอร์ เอ่อ professor อิหยังอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะบ๊ายบายค่ะ มานั่งพัก ชั่วคราวเนาะพี่น้อง อยู่ห้องสมุด <coughs> เวียนหัวแหม <coughs> โอ้ย ไปหาหมอแล้วก็ไปเอาใบนำหมอ ใบลาป่วยใบอิหยังซี้ เอ้อแล้วก็ เว้านำหมอหมอก็ เขาเรียกหยังตรวจร่างกงร่างกายอะเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เอ่อถ้าเราลาป่วยเราก็ต้อง อ่าต้องมีใบหมอเนาะจ้ะเนาะ <coughs> แล้วก็หมอเขาก็บ่ได้เขียนให้ง่ายง่ายเด้อใบลาป่วย อืม มันก็ต้องมีสาเหตุมีเป็นอันนั้นอันนี้แม่นบ่ล่ะเขาต้องตรวจเช็กเขาต้องอิหยังซี้ แต่แม่ต่ายก็ได้อยู่แล้ว <coughs> ก็เลยไปเอาเนาะจ้ะ เพราะว่าก็ใช้เวลายามเพิ่นเขียนเพิ่นจะ เขียนลงแหน่เขียนอันนั้นอันนี้หลายสิ่งหลายอย่างของเพิ่นอิหยังซี้เนาะแล้วก็การตรวจการเวลาหมอ หมอนี่ก็บ่แม่นจะมานั่งคุยกับเราเอ่อ ยามเราที่จะต้องการเวลาเดะเราต้องจองล่วงหน้าแล้วก็เป็นเป็นเวลานั้นถ้าเจ้าบ่ไปเวลานั้นเจ้าโดนปรับเดะ เอ่อโดนค่าเสีย ค่าเสียเท่าใดสี่ร้อยโครนบ่ถ้าเจ้าบ่มาตามนัด หมอนะสี่ร้อยโครนพี่น้อง อืม ถ้าบ่ไปเวลาที่ที่หมอเพิ่นนัดให้แล้วจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ หรือว่าถ้าป่วยเป็นไข้เป็นหยังจั่งซี้เราต้องโทรก่อนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องโทรไปเอ่อ เอ่อ เอ่อ avboka อิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะแต่ถ้าเราบ่ไปตามนัด เราสิได้เสียเสียค่าปรับแม่นบ่ล่ะสี่ร้อยโครน สี่ร้อยโครนก็ พันสามพันสี่พันห้าถ้าเราบ่ไป เพราะว่าเวลานัดหมอแล้วนี่แล้วเราบ่ไปเราเพราะว่ามันเป็นเสียเวลาของหมอแล้วเป็นเสียเวลาของคนไข้คนอื่นแม่นบ่ล่ะเราจะโดนปรับเลยเดะสี่ร้อยโครน แต่ถ้าเรา เอ่อไปตามนัดเราจะเสีย ปีที่แล้วจะเสียสองร้อยเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคามาเนาะเป็นสองร้อยห้าสิบเอ่อ แม่ต่ายพูดถึงอยู่สตอกโฮล์มเนาะจ้ะเอ่อตามหมอเขาเรียกประจำบ้านบ่เขาเรียกหยังตาม vårdcentral ตามอนามัยบ่เขาเรียก เอ่อ โรงบาลตามอำเภอจั่งซี้แม่นบ่ล่ะก็จะเสียสองร้อยห้าสิบ อ่าส่วนไปฉุกเฉินนี่ก็สิบ่แม่นเอ่อสี่ห้าร้อยบ่หรือว่าจั่งใดแม่นบ่ล่ะ เอ่อ แต่มื้อนั้นที่เมลวินไปฉุกเฉินเป็นฉุกเฉินเด็กเนาะ เมลวินเสียเท่าใด ร้อย ร้อยยี่สิบโครน เขาจะบ่บอกเราทันทีจั่งซี้มันจะมี อั่น ใบมาบ้านแม่นบ่ล่ะ เออ เด็กน้อยก็เสีย ถ้าไปฉุกเฉิน แต่ถ้ามาอนามัยเด็กน้อยจะบ่เสียเนาะจ้ะเนาะ ถ้าฉุกเฉินนี่เสีย บ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่ นอกจากถ้าเราได้เสียภายในหนึ่งปีจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ถ้าเรามีบัตรครบ ครบมันจะเป็นพันเท่าใด พันสามห้าสิบหรือว่าจั่งใดนี่ ถ้ามันเราได้ เอ่อ บัตรครบราคา คือสมมุติว่ารอบนี้เราไปเสียสองร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่งเราไปเสียสองร้อยห้าสิบก็เป็นห้าร้อยจั่งซี้ เขาจะนับรวมกัน ถ้าเราขึ้นมาราคานี้ประมาณพันสามร้อยห้าสิบหรือว่าจั่งใดแม่ต่ายจำบ่ได้ เราก็ใช้สิทธิ์นั้นภายใน เอ่อ วันเริ่มต้นที่เราไปหาหมอครั้งแรกเขาจะนับเป็นหนึ่งปี พอมันหมดเวลานั้นคือว่าบัตรหมดอายุเราก็ต่อไปอีก เขาก็เริ่มต้นใหม่อีก เสียสองร้อยห้าสิบอีกจั่งซี้นะ ประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แม่ต่ายก็มาเว้าให้ฟัง เอ่อ เว้าแรงบ่ได้อยู่ห้องสมุดเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เป็นโซฟา เอ่อ นั่งผู้เดียว เอ่อ มานั่งเซาพัก เอ่อ เมื่อย เว้านำพี่น้องจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ โอเคค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ผู้ใดมักรถนี่ก็จะมีรถเนาะจ้ะเนาะ นี่ รถมอไซค์ มอเตอร์ไซค์เนาะ อุปกรณ์การใช้ อ่า อันใดออกมาใหม่ แม่นวินมักหลายนี่ ได้ยินเสียงรถแต่เพิ่นมักหลาย ก็จะบอกราคาที่เขาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าตรงไหนเกี่ยวกับ อ่า รถแข่งรถหยังซี้เนาะจ้ะ อ่า รถครอสบ่ โซนนี้ก็จะเป็น อ่า เสื้อผ้า เอ่อ แฟชั่นสวีเดนเนาะจ้ะ นี่เป็นสมุดสวีเดน อันนี้ยังของเป็นต่างประเทศร่วมกับสวีเดนพร้อมล่ะ อันนี้ก็เป็นแฟชั่นสวีเดน อืม เขามักใส่สบงสบายจั่งซี้ล่ะสวีเดน เป็นเดรสยาวจั่งซี้ มันก็มีการอ่าน อืม อันนี้ก็ Prinsessan ของสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ สีชมพูสีแดงบ่สูตร อืม มาสคาร่าบ่ของลังคอมพี่น้อง ใช้ดีอยู่เด้ลังคอมนี่ มันบ่คันตาพร้อมนะ ของคลินิกก็ดีบ่ อืม โอ้ย เก็บไว้พี่น้อง เก็บไว้ให้ ให้เขา คนก็หลายพี่น้อง